น้อง
เฉาก๊วยชากังราว
ขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบ
เฉาก๊วยชากังราว
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบ
กวางตุ้งน้ำมันหอย
หรือแบบ
ไนโตรเจนเหลวไนโตรเจนเหลว
ก็ได้
อัดแก๊สหรืออัด
กวางตุ้งน้ำมันหอย กวางตุ้งน้ำมันหอย
เอาลูกโม่หรือ
เลื่อยตัดไม้ เลื่อยตัดไม้
ดำด้านหรือ
ดำน้ำ ดำน้ำ
รอแป๊บ
เออ
Later.
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาอีก
เปรตคอยาว
เอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะ
มีมีแต่
Correct.
เอาเอาไหม
เอามา
เอาแบบเหล็ก
มึงแหลกเหลือกอะไรมึงเอามาหมดอะเอามาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วย
เอาเอาน้ำ
น้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอ
ส้วมโรมัน
ออกมา
โครงโคเรียคิง
เอามา
ถ้ามันไม่มีแก้
น้ำอะไรก็ได้ไม่เอามาดิโอ้ย